สวัสดีครับทุกคนและแล้ววันนี้ก็มาถึงไม่น่าเห็นแก่ของถูกเลยนะฮะแต่ว่าตัวเขาเนี่ยก็ใช้งานได้ดีนะแล้วก็ราคาเนี่ยถูกสุดๆเลยแต่วันนี้ก็มาถึงวันที่เขาเริ่มงอแงแล้วเนี่ยครับดูจากขอบนะตัวรัดที่แถมมาให้เนี่ยใช้การไม่ได้เลยยังต้องใช้ cable tie จุ๊บเอาเลย อ่ะวันนี้เราจะมีอะไรพอแก้ไขเบื้องต้นได้บ้างเดี๋ยวมาลองรื้อกันดูครับอาการก็คือกดเปิดเครื่องครับ นี่ฮะ ไม่ไปนะครับ หมุนแค่นี้แหละ นะแล้วก็ อะไหล่ไม่มีด้วยเอ้ามาแกะกันดูเลยนะครับผมเดี๋ยวขอตัวถอดปลั๊กไฟก่อน ถอดปลั๊กเสร็จแล้วก็มารื้อกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็ตัดทิ้งไปเลย cable tie อ่ะประมาณนี้นะครับ ถอดใบก็คล้ายๆกันนะครับก็คือหมุนคนละทาง นะ กับเกลียวปกติ นี่ครับคล้ายๆกันหมดเลย ตัวนี้จะเห็นได้ทั่วไปนะครับราคาถูกมากนะครับถึงมากที่สุด ใช้แบบลบแบบกองโจรเอาแล้วกันซื้อมาหลายๆตัวเอาเพราะมันถูกไง นะครับหลายๆคนก็จะบอกว่า ถ้าเสียก็ทิ้งเลยนะครับมันก็จริงแต่ถ้าเกิดมันพอซ่อมได้ก็น่าซ่อมไหมครับ มา ตอนนี้ก็ แกะแล้วถึงแกนแล้วนะครับถึงใบแล้ว อ่าฝาครอบเอาออกก่อน ลองหมุนแกนดูนี่ฝืดมากๆเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นที่แกนเป็นที่ชุดซับน้ำมันหรือเปล่า นะมาดูที่น็อต มีน็อตอยู่สี่ตัวนะครับไขควงแฉก ก็คล้ายๆ คล้ายๆกับ ทั่วไปนะครับผมคล้ายๆกับพัดลมทั่วไป นะ อย่าลืมนะครับ ตัว กดสายก็ต้องคลายออก มีน็อตเหมือนกันครับ นี่ ไขควงตัวเนี้ยถ้าใครเป็น เอฟ ซี ผมอาจจะเห็นว่าผมใช้บ่อยมากเลยนะครับ ราคาแพงกว่าสว่านไฟฟ้าจีนบางตัวอีกนะ <laughs> ไม่ได้ว่ามันแพงแล้วมันจะจะแบบมันเท่มันหรูนะแต่มันใช้ดีจริงๆ นะครับผม อืมตัวนี้สุดยอด อ่ะโอเค ตอนนี้หลุดหมดแล้วแต่ยัง ต้องบีบออกอีกนะ นี่นะครับ เจอแล้วนะครับ แกนกลางด้านในมีอะไรบ้าง อ่ะประมาณนี้นะครับ มองดูนะครับก็คล้ายๆกับพัดลมบ้านเรานั่นแหละแทบจะทุกอย่างเลยนะครับผมมีคาปามีชุดทราย มีขดลวดต่างๆนะครับ คราวนี้ปัญหาก็คือว่ามันหมุนฝืดน่ะอ่าเศษขี้ฝุ่นนะที่เขาดูดอ่ะเพราะพัดลมมันจะดูดอากาศวิ่งผ่านใช่ไหมล่ะ มาอุดตันก็ได้นะ แต่ถ้ามันเสียมากกว่านั้นก็ แยกย้ายครับผม <laughs> คลิปนี้ค่อนข้างเรียวนิดนึง โอเค ปื๊ด เอาละผมเจอแกนละ ชุดนี้นะครับก็จะมีจุดหมุนอยู่ตรงนี้ แล้วก็ ด้านหลัง นี้นะครับ จะเป็นที่ ให้เราหยอดน้ำมันพอได้หรือเปล่านะครับมาถึงในส่วนนี้นะครับ ผมไม่อยากให้รื้อตรงนี้แหละ ถ้าใครไม่ใช่ช่าง ซึ่งผมจะเป็นตัวแทนของพ่อบ้านที่ไม่ใช่ช่างนะครับ ถ้าเกินกว่านี้ไม่ต้องแกะแล้วนะ ย้ำนะครับถ้าเกินกว่านี้ไขน็อต จากนี้แล้วไม่ต้องแกะแล้วนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าข้างในนี้นะครับเขาจะมีการ เรียงขดลวดนะครับแล้วก็จะเป็นขดลวดชุบน้ำยา บางทีเราแกะหรือเราไปแทงไขควงผิดจังหวะไปโดน น้ำยาของขดลวดเนี่ย มันลอกออกนะครับ แล้วประกอบกลับเข้าไปเนี่ยช็อต นะครับผมก็คือจะเสียไปเลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวมาดูว่าหยอดน้ำมันแล้วจะหายหรือเปล่าโอเค ตอนนี้ผมก็จะเริ่มหยอดน้ำมันแล้วนะครับด้วยการตั้งขึ้นนะ ประมาณนี้ น้ำมันที่ใช้นะครับใช้เป็นน้ำมันจักร หรือน้ำมันหยอดแกนพัดลมนะครับสั่งซื้อจาก เว็บไซต์สีส้มได้เลยนะครับ ถ้าท่านใดไม่มีก็เดี๋ยวผม ทิ้งไว้ที่ตะกร้านะครับ เนี่ยตรงนี้จะมีนะครับผม ลองหยอดดู ตามจริงอ่ะขั้นแรกนะควรจะเป็นพวกโซเน็ก หรือ ดับเบิลยู ดี ก่อนก็ดีเหมือนกันนะครับเพื่อทำการชะล้างนะ เกินกว่านี้ไม่แนะนำให้ทำแล้วนะครับ เอ้า โดนน้ำมันตัวนี้ไป ทำไมมันหมุนดีกว่าเก่าเลยล่ะน่ะ ผมหยอดไปแค่นิดเดียวอ่ะนะครับคอยดูนะ ดูที่แกนนะครับ นั่น ตอนแรกฝืด ฝืดแบบ โอ้โหฝืดแบบไปไม่เป็นเลยอ่ะ อ่าเนี่ยพอเอียงเสร็จปุ๊บก็ให้เขาวิ่งลงไปตรงกลางนะครับ แล้วก็จับตั้งขึ้นลักษณะนี้ แล้วก็หยอดตามแกนลงไปเลยครับ อ่า ถือว่า ถือว่าน่าจะเป็น ความเหนียวนะครับที่มันเกิดจากการใช้งานไปสักพักหนึ่งแล้วน้ำมันมันแห้งนะครับผม พอเราหยอดน้ำมันไปปุ๊บเขาดีใจเลยเขาตื่นตัวขึ้นมาเลยโอเคเดี๋ยวลองมาเปิดกันดูครับ ในส่วนนี้ผมทดสอบให้ดูเฉยๆนะครับเพราะว่า ตามจริงมันก็ต้องประกอบหมดแหละเดี๋ยวมันเสียเวลาทุกท่านนะครับ อ่ะได้ไม่ได้นะครับผมลองขอเสียบปลั๊กไฟแป๊บหนึ่ง มาลุ้นไปพร้อมๆกันครับ เรียบร้อยนะครับผม อ่าในส่วนนี้ก็จะรอประกอบนะ ย้ำนะครับการซ่อมพัดลมในครั้งนี้นะจะมีเส้นบางๆนี่เลยแบ่งครึ่งกลางจอนี่เลยนะครับระหว่างช่างมืออาชีพนะครับ กับพ่อบ้าน สาย DIY อย่างเรานะครับผมผมจะย้ำทุกครั้งนะครับ จะไม่แอนตี้ช่างนะครับถ้าไม่ไหวจะมีเส้นกั้นไว้เกินกว่านี้ส่งช่าง นะครับไม่ต้องทำเองไม่ต้องลึก นะเพราะของบางอย่างอ่ะ มันไม่ได้เรียนกันวันเดียวนะครับผมนักกีฬากว่าจะเก่งช่างแต่ละคนเขาเรียนมา กว่าจะซ่อมได้แบบละเอียดนะครับ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆแต่ถ้าเราสามารถตรวจเช็คเบื้องต้นได้ก่อนแล้วพอที่จะซ่อมเองได้ง่ายๆแบบนี้ ถือเป็นเรื่องดีไหมครับ โอเคครับต้องขอจบคลิปวิดีโอนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าเห็นว่า คลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์รบกวนส่งคลิปนี้ให้กับเพื่อนๆของท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ